ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้ทงหลายตอนนี้เป็นตอนที่22่ยของการหนีนรกถือว่าเป็นตอนพิเศษเป็นตอนนี้การปฏิบัติหนีนรกแบบง่ายและเบาหรือว่าเรียกวเยกว่าแบบชาวบ้านชาวบ้านตอนยี่ตอนที่21่พูดถึงพุทธานุสติกรรมฐาน การเจริญพุทธานุตติกรรมฐานนิบรรดา่านพุทธบริษัทที่ทำกันต้องเข้าไป,ไปนั่งสมาธิในป่าในเขานี่ที่คับแคบในที่อะไรต่ออะไรบ้างเนีย่ยในที่เล่นลับในที่สงดัดแต่ว่าเป็นท่านชาวบ้านทั้งหลายชาวบ้านระดับไหนก็ตามมีเวลาน้อย จะหาเวลาว่างไปทำอย่างนั้นไม่ได้ถ้าอ่านตำราบแบบนั้นแล้วก็คิดว่าคนอย่างเราไม่มีโอกาสจเจริญพุทธานุสติกับเขาความจริงการตัดสินยอดมีเฉพาะอนุสติเท่านั้นไม่มีกรรมฐานอื่นเจือปนอย่างนึกถึงพระพุทธเจ้าก็เป็นพุทธานุสติกรรมฐานนึกถึงะธรรมเป็นธรรมานุสติกรรมฐาน นึกถึงพระอริยสงฆ์เป็นสังขา,านุสติกรรมฐานนึกถึงศีลและกรมกรมบท10เป็นศีลานุสติกรรมฐานรวมความมาทั้งหมดอยู่แค่อนุสติอนุสตินี่จะแปลว่าตามนึกถึงตามนึกถึงเท่านั้นถ้าไม่ได้บอกว่าต้องไปนั่งสมาธิวันละกี่ชั่วโมง ถ้ากำลังใจเราเข้มข้นจริงๆท่านที่มีเวลามากวิธีตามนึกถึงให้จิต,จตเป็นสมาธิในพุทธานุสติกมรมฐานมีวิธีทำง่ายๆนั่นก็คือใช้การบูชาพระพุทธรูปถาวายอาหารเป็นการบูชาคุณพระพุทธเจ้า แต่เรามองไม่เห็นองค์พระพุทธเจ้าท่านอยู่ที่ไหนก็ใช้พระพุทธรูปที่บ้านนี่แหละถวายท่านที่นั่นสำหรับของที่ถวายพระพุทธรูปก็ไม่มีความจำเป็นต้องไปหาของที่มีราคาแพงอาหารที่ท่านบริโภคทุกวันมีอะไรบ้างใช้เฉพาะอย่างนั้นเอากันแตเพียงว่าก่อนที่จะบริโภค ข้าวตักว่าก่อนที่เราจะตักกินแกนดกกับน้ำพริกปลรราผักต้มอะไรก็ตามปลาย่างเท่าที่มีอยู่เอามาก่อนที่เราจะกินของนั้นรวมความว่าเราไม่ถวายของเป็นเดงกับท่านแล้วก็ไปถวายข้างหน้าไปตั้งไวกนนานาถ้ามีทุก,ก็จุดทูกไม่มีทุก็ไม่ต้องจุด กราบด้วยความเคารพนั่งมองพระพุทธรูปด้วยความเคารพจำภาพของตนไว้ตั้งใจว่านโมสามจบกล่าววาจาเป็นภาษาไทยก็ได้ว่าข้าพระพุทธเจ้าขอเทายไวข้าวระกับและน้้ำแก่พระองค์แต่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าขอสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจงทรงคราโปรดให้ข้าพระเจ้าเข้าถึงวัตถิพัณฑ์นในชาตินี้ เอาแค่นี้ก็พอคำว่าการเข้าถึงพระนิพนระการถวายข้าพระพุทธรูปจะถือว่าเกินพอดีไหมก็ไม่ใช่มันเป็นความดีที่ค่อยๆทำค่อยๆก้าวเ,เ,เข้าไปถ้าเราตั้งใจไว้เพื่อนิพพานถ้าจะมีคำถามถามมาว่าหวังนิพพานได้แน่นอนไหมก็ต้องตอบว่าหวังได้แน่ถ้าชาตินี้ไม่ได้ชาติหน้า,นานมันก็ได้ กำลังใจประเภทนี้ถ้าเราไม่ตกนรกมันก็จากสวรรค์ไปพรหมจากพรมปณิพาน์ไม่มีอะไรหนักถ้าถามว่าทำอย่างนี้เป็นพุทธานุสติกรรมฐา,านหรือก็ต้องตอบว่าใช่แล้วก็ตรงด้วยแล้วง่ายด้วยพุทธานุสติเป็นการนึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์คำว่าเป็นอารมณ์ไม่ใช่ทุกลมไม่ใจเข้าออก มีจิตห่วงพระพุทธเจา้านึกถึงพระพุทธเจา้า <c oughs> ถ้าเราไม่มีพระพุทธเจา้าก็พระพุทธพระพุทธรูปนั่นีออะนึกถึงพระพุทธรูปเมื่อไรเขาถึงพระพุทธเจ้าเหมือนนั้นตอนนี้จะเห็นว่าถ้าเราถวายท่านทุกวันจิตเราจะเริ่มเป็นห่วงท่าน <c oughs> <c oughs> ก่อนที่จะบริโภคอาหารด้ก่อนจะทำอาหารจิตก็จะคิดว่าวันนี้เราจะมีอะไรถวายพระพุทธรูป บางทีวันนี้ถวายแล้วไม่ทันจะถึงวันพรุ่งนี้ก็นั่งคิดเดินไปบ้างทํางานบ้างอดคิดไม่ได้ว่าก้าหารอย่างนี้มีพรุ่งนี้เราจะนําถวายพระพุทธรูปอย่างนี้เป็นการนึกถึงพระพุทธเจ้าจริงๆตรงๆด้วยเป็นพุทธานุสติกรรมฐานถ้าถวายข้าพระพุทธรูปแบบนี้จนชินถ้าวันไหนไม่มีโอกาสจะถวายท่านวันนั้นใจไม่สบาย อย่างนี้ถือว่าจิตเป็นฌานในพุทธานุสติกมร,รมฐานรับรองว่าตายชาตินี้ไม่ลงนรกแน่ต่อไปธรรมานุสติกรรมฐานทำอย่างไงธรรมานุสติกมร,รมฐานทำได้หลายแบบแบบต้นก็คือว่าถาวายข้าวถาวายข้าวพระรูปเป็นพุทธานุสติกมร,รมฐาน เวลากลางคืนหรือกลางวันในตอนเช้าตามเวลาที่ว่างตั้งใจบูชาพระเนี่ยบูชาพระคือสวดมนต์เราเข้าไปถึงหน้าพระพุทธรูปเข้าไปแล้วเป็นพุทธานุสติกรรมฐานแล้วต่อไปก็เป็นธรรมานุสติกรรมฐานตั้งนโมสามจบด้วยความเคารพนโมนี่แปลว่าข้าพเจ้าขอ,อนอบน้อมคืนนวัสการองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หรือว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เป็นพระราหันพระองค์นั้นเป็นกล่าวคําสรรเสริญพระพุทธเจ้าแสดงความเคารพด้วยความจริงใจต่อมาบูชานึกอะไรได้บ้างถ้าวาดสดมนจริงจริงไม่ได้ก็วาดต่อไปเสกเล็กน้อยคือหนึ่งพุทธทางสนังกระฉามิในใจก็นึกว่าข้าพเจ้าขคถึงพระพุทธเจ้าเป็นที่พึงทำมังสนังกระฉามิ ข้าพเจ้าขอถึงพระธรรมเป็นที่พึงสังฆังสนังกระฉามิข้าพเจ้าขอถึงพระสงค์เป็นที่พึงถ้าว่าทั้งสามอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นพุทธานุสติด,ด้วยธรรมานุสติด,ด้วยสังขานุสติด,ด้วยพร้อมพร้อมไปหมดทั้งสามระการนี่ถ้า,าหากว่าล้วเท่าถ้าโสดิติบีโศได้ก็โสดิติบีโศต่อ อิติปิโสนั้นเป็นการสรรเสริญคุณพระพุทธเจา้าค,คุณพระธรรมคุณพระอริยสงฆ์โดยตรงถ้าสวดด้วยความเคารพชาญชานึกในใจก็ได้ถือว่าเป็นพุทธานุสติธรรมานุสติสังขานุสติโดยตรงวงความนนทั้งสามอนุสติได้ครบทนบริบูรณ์โดยการที่เราบูชาพระก็ดีสวดมนต์ก็ดี ถ้าวันไหนไม่ได้บูชาพระหรือไม่ได้สวดมนต์ตามที่พึงจะสวดได้ถ้าสวดไม่ได้จริงๆก็อย่าลืมนึกในใจหรือว่าดออกปากก็ได้ว่าพุทธทางสนรรังกระฉามิข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้าเป็นที่พึงทรมัง,ามางสนรรังกระฉามิข้าพเจ้าขอถึงพระธรรมเป็นที่พึงสังขังสนรรรังกระฉามิข้าพเจ้าขอถึงพระอริยสงฆ์เป็นที่พึง ถ้าถามว่าทำไมจำกัดพระอริยสงฆอ,อนักบวชจริงๆไว้ใจไม่ได้ที่ดีก็มีมากที่เลวก็ไม่น้อยถ้าพระอริยะนี่ท่านไม่เลวท่านมีแต่ก้าวหาความดีโก,โกอบโกยความดีให้มากขึ้นถือว่ามีความดีส่วนเดียวก็ได้ถ้าจิตใจของท่านมีความห่วงในการสวดมนต์นับบูชาพระ ถือว่ามีความมั่นคงคือมีฌานในสีลานุติในในธรรมานุติกรรมฐานแล้วใน,นเวลานี้มีแบบหนึ่งเขามีเทพปธรรมเทปที่มันทึกเสียงเกี่ยวกับธรรมะจะเป็นประสูตรธรรมะส่วนใดส่วนหนึ่งก็ได้ถ้าเราชอบใจเทปอันไหนธรรมะส่วนไหนที่เราหามาแล้วเราชอบ หรือว่าสามารถบันทึกเสียงพระสวดมนต์ก็ได้เวลาที่ตนนอนไปแล้วก็เปิดเทปฟังฟังด้วยความเคารพว่าฟังแล้วจะจบหรือไม่จบจะหลับหลับก็ช่างเถอะหลับเมื่อไรปล่อยไปอย่าไปฝืนอย่าไปฝืนใจถ้าฟังยังไม่ทันจบหลับดีพอฟังไปฟังไปจิตเริ่มเป็นสมาธิเท่น้อยแต่น้อยเมื่อจิตรวมตัวถึงชายก็หลับ ในขณะที่หลับกี่ชั่วโมงก็ตามกว่าจะตื่นท่านถือว่าทรงชันนั้นอยู่ตอลอดเวลาถ้าเป็นอย่างนี้ถือว่าท่านทรงชานในในในธรรม,มานุสติกมามฐานแน่นอนก็ปฏิบัติไม่ยากสําหรับพระสงฆ์วิธีปฏิบัติเป็นสางในสังขานุสติสังขานุสตินี่ให้เรานึกถึงพระสงฆ์มันก็ไม่แน่นอนนัก <c oughs> เราอาจจะนึกได้แต่บางทีก็ลืมไปต้องสร้างความห่วงใยในพระสงฆ์ทำให้จิตเป็นห่วงเราเป็นคนห่วงพระสงฆ์ต่การห่วงนี่ต้องเสียทรัพย์สินบ้างแต่ไม่ต้องมากนัก <c oughs> แต่หากว่ามีพระมาเป็นดบบาตถึงบ้านท่านหรือท่านมีเวลาที่จะใส่บาตรได้ด้วยก็ไม่แน่นอนนัก บางคนนะมีเวลาน้อยเช้าต้องรีบไปทำงานรอพระมาปฏิบัติไม่ได้ยานี้ก็มีมากสมมติว่าท่านมีเวลาจะใส่บาตรท่านก็ตั้งใจใส่บาตรพระในตอนเช้า <c oughs> อาหารที่ใส่จะมีกับข้าวหรือไม่มีกับก็มไม่สำคัญมีข้าวเฉยเฉยก็ใช้ได้จะใส่มากองหรือน,น้อยองค์ก็ใช้ได้ <c oughs> เป็นอนว่าเรามีความรู้สึกคิดไว้ว่าเราจะใส่บาตรพระสงฆ์ไอ้จิตนี่มันก็เป็นห่วงวันนี้เรามีของใส่บาตรแล้วจิตก็คิดห่วงว่าพรุ่งนี้จะมีอะไรใส่บาตรบ้างแล้ว <c oughs> ก,ก็ตอนเช้าตื่นขึ้นมาถ้าแม่บ้านหรือพ่อครัวก็ต้องรีบหาอาหารให้ทันพระมาบินบาต ก็ตั้งหน้าตั้งตาตั้งใจคอยว่าพระมาแล้วหรือยังเมื่อใส่บาตรไปแล้วก็ยังคิดไม่ได้ว่าวันพรุ่งนี้เราจะมีอะไรใส่บาตรบ้างบางทีตอนกลางวันรลอตอนเย็นยังไม่ถึงวันพรุ่งนี้เตรียมตัวว่าวันพรุ่งนี้เราจะใส่บาตรใช้ข้าวอะไรใช้กับอะไรพรีนี้เป็นตน้นจิตใจเราก็มีความกังวลในพระสงค์ ว่าเราต้องใส่บาตรเป็ระสงค์อย่างนี้เป็นสังขานุสติแน่นอนแล้วก็เป็นจาคานุสติกรมาฐานเป็นฐานการบริจาคด้วยได้อานิรสงส์สามอย่างแต่สมมติว่าเวลาที่เราจะใส่บาตรไม่ทันธุระมันมากไปตอนเช้าถ้าเราเป็นคนมีข้าวเปลือกหรือข้าวสารก็ภาชนะปีบหรือถังอะไรก็ได้มาตั้งไว้หนึ่งลูกที่ใกล้ที่บูชา กลางคืนเวลาบูชาพระเสร็จก็ตักข้าวใส่ในถังหรือว่าในขันหรือว่าในโถอะไรก็ตามเลยเอาเข้าเปลือกหรืกวก็าสายก็ตามมากก็ได้น้อยก็ได้ตามกําลังถ้ามีน้อยจริงๆวนนันหนึ่งจอกลอยหรือวนนันหนึ่งถ้วยชายก็ได้ <c oughs> ทุกครั้งที่จะใส่เพื่อเป็นการยิงกระสุนนัดเดียวได้นกหลายตัว ก็ว่าคาถาวิรัตโยโคน,นุพปานไปด้วยหนึ่งจบเรีวยกว่าคาถามหาลาบที่พิมพ์แจกไปก็ได้จะดีมากคาถามาลาบทั้งหมดรวมคาถาวิรัตโยด้วยว่าหลายจบก็ได้ก่อนจะตักข้าวใส่ถังเวลาสวดมนต์บูชาพระเสร็จสวดมวนต์เสร็จมนต์ไม่ต้องสวดมากนะัก ก็บูชาตั้งใจนึกถึงพระพุทธเจ้าว่าคาถาบทนั้นนึกถึงรรพระปัจเจพระพุทธเจ้าโดยสักเก้าจบหรือห้าจบหรือสามจบหรือเจ็ดจบตามเวลาเวลาที่ตักข้าวมาอย่าใส่ในถังก็วาดที่หนึ่งจบอย่างนี้ทุกวันก็คิดแล้วว่าข้าวที่เราตักไว้นี้เราจะถาวายถวายพระสงฆ์อย่างนี้ก็ถือว่าเป็นสังขานุสติแน่นอน และก็เป็นจาาคารปฏิคิดจะให้เป็นทานการบริจาคโดยเสร็จได้สามอย่าง <c oughs> สี่อย่างที่การมีมีลาบมีผลถ้าบรรดาแต่านพุทธศาสนิกชนไม่พอเรียกว่าไม่ถนัดในการใส่ข้าวมันลำบากข้าวนี่ถ้าได้มากๆแล้วจึงบปถวายพระแต่การใส่ข้าวลำบากใช้เงินเถอะก็ได้เหมือนกัน ก็คิดว่าเงินจนํานวนนี้เราจะนําไปถวายพระสงฆ์เป็นค่าประตาหารและค่าก่อสร้างอะไรก็ตามท่านถึกท <c oughs> ่านจะใช้เป็นค่าประตาหารก็ได้ค <c oughs> ่ายารักษาโรคก,ก็ได้ค่าพ่อผลท้อสบายถ้าไม่มีจะใช้ที่ก็ซื้อได้ทําการก่อสร้างก็ได้ไปบํารุงพระธรรมก็ได้ตามใจท่านลรเอาหมดทุกอย่างแล้วก็เอาเงินใสก่กระป๋องลงไป ถามว่าใส่เท่าไรก็ต้องตามใจผู้ใส่ท่านมีมากท่านก็ใส่มากท่านมีน้อยท่านก็ใส่น้อยแต่การใส่อย่าให้ลำบากตนเองใส่เงินอย่าถือว่าต้องมากต้องทุ่มเทเท่านั้นเท่าน,นี้อย่าเอาอย่างนั้นเอากันแล้วแค่เราห่วงพระสงฆ์ให้จิตใจนึกถึงพระสงฆ์ว่าเงินจำนวนนี้ทั้งหมดเราจะถวายพระสงฆ์ แล้วก็ใส่ลงไปถ้ามันมีน้อยใส่หนึ่งสตังก็ได้สองสตังก็ได้ห้าสตังก็ได้หรือวันละสะลิงก็ได้วันละสองสลึงวันละบายก็ได้เท่าไรก็ได้ยำนวนที่ใส่นี่ไม่จำกัดเราใส่ไว้เฉพาะเฉพาะที่เราเราจะไม่ได้ร้อนแล้วก็เราตั้งใจถวายเป็น เป็นสมบัติของประสงค์เพื่อใช้กิจการต่าง,ตางๆตามที่กล่าวมาแล้วอย่างนี้ก็เป็นสังขารนุสติด,ด้วยเป็นจาคานุสติด,ด้วยเป็นทางการบริจาคด้วยได้สามอย่างแล้วต่อไปถ้าตัางก็ไม่สะดวกเข้าสารหรือเข้าเปลือกก็ไม่สะดวกท่านผู้รับฟังอย่าเพิ่งหัวเราะยอกันนะ <c oughs> เรื่องข้าวทึกว่าไม่มีเลยนะไม่ไม่จริงไม่ใช่อย่างนั้นจริงอาตมาตั้งศูนย์สงเคราะห์ที่ประบาทสมนด็จีจหัวให้ตั้งขึ้นเมาาื่อพศ .2521 เป็นต้นมาเคยพบหลายวาระที่หมู่บ้านหลายหลาหมู่ร่วมกันไม่ได้เห็นไม่ข้าวมาแล้วตั้งสองสามเดือนก็มีต้องคุกินคุยป,ป่ามีหัวเผือกหัวมัน เอาข้าวไปแจกคนถังดีใจเกือบตายรับน้ำตาไหลมีผ้าผ่อนท้สบายก็ไปแจกมีอาหารไปแจกมียารักษาโรคไปแจกต้องแบกกลับบ้านกันบางท่านบอกน้ำตาไหลดีใจนึกไม่ถึงถึงก็ออกปากบอกว่าผมเนี่ยสองเดือนนะครับไม่เห็นไม่ข้าวเลยอย่างนี้มีไม่ใช่ไม่มี ท่านที่บอกว่าจนจนยังมีเงินใช้ยังมีอาหารกินยังจนไม่จริงอย่างนั้นจนจริงๆในการกระทําแบบนี้การสร้างโรงเรียนในถิ่นทุรกันดารก็ดีแจกเสื้อผ้านักเรียนในถิ่นทุรกันดารก็ดีช่วยการศดกษาอุปกรณ์การศึกษายก็ดีและการสงเคราะห์คนจนก็ดีทำมาแล้วตั้งปีศ .2521 ก็ยังมีจดหมายหลายสิบฉบับ บอกว่าทำไมดีแต่สร้างวัดไม่ไปช่วยอย่างนี้บ้างต้องขอประธานอภัยโทษท่านดีเขียนมาก็เคยมาวัดป้ายก็มองเห็นในหนังสือที่แจกของไปช่วยสงเคราะห์เขาออกทุกปีแต่ท่านประเภทนี้ท่านมีตาเป็นทิพย์มองเห็นโลกทั้งหมดไม่เห็นหรอกต้องมองดูผีจึงเห็น ก็ลวงความว่าท่านประเภทนี้เป็นโรคประสาทเสียสัญญาวิริตจิตเป็นบ้าเขาทําแล้วก็ยังมองไมเ่เห็นเยักเตือนมาบางทีบางคนเขียนมาติดติกันเดือนในฉบับบ้างมันใหญ่ความตามไทยเสด็จญาติมายาวเหยียดแต่ไม่ลงที่อยู่ไม่ลงชื่ออย่างนี้เขาเรียกหนังสือผีผีแล้วผีเขียนมาถ้าเป็นคนก็คนผีผีเขียนมาหยาบคายแล้วก็เลวทรามมาก นี่แล้วพูดเรื่องธรรมะนะมาว่าจานนี้จะสะดุดใจจะได้จำกันไว้ถ้าจะทำอะไรก็ใช้ปัญญาพิจารณาเสียก,ก่อนเพราะว่ากันว่คนไม่มีข้าวจะใส่บาตรแม้แต่ถ้วยตะไลและถ้วยชาไม่มีมันมีอยู่จะกินยังไม่มีเลยถ้าจนแบบนี้หาข้าวก็ยากหาเงินก็ยากก็อยากจะบูชาพระเป็นสังฆานุติกับเขาบ้างทำยังไง พราะประสงค์ต้องมีของให้วิธีนี้ไม่ยาก,กวันดดท่านพุทธบริษัทก็ทํากันแบบนี้คือปลูกมาพริกสักปลีกปลูกพริกสักต้นหนึ่งหรือมาเขือสักต้นหนึ่งรือฟักแฟงแต่น้ําเต้าอะไรก็ได้ที่ไม่กินได้ความจริงท่านอาจจะปลูกหลายต้นก็ช่างเถอะตั้งใจไว้ต้นหรือสองต้นก็ตาม ว่าต้นและสองต้นจะประเภทไหนก็ตามไอ้ต้นและสองต้นนี้เราจะไม่กินไม่ใช่เองถ้ามีผลขึ้นมาเมื่อไรเราจะถวายพระสงฆ์ให้ท่านไปทำอาหารฉันกันที่วัดอย่างนี้เราจะเห็นต้นไม้ทุกวันต้นประเภทนั้นเราเห็นทุกวันเราต้องรดน้ำเราต้องพรดินและต้องใส่ปุ๋ยเน้นที่บางแห่งไม่ต้องใส่ปุ๋ย อย่างที่ดีๆแล้วนี่ไม่ต้องใส่ปุ๋ยเราก็เห็นทุกวันเห็นก็มามอะไรก็คิดว่าต้นนี้ถ้ามีผลขึ้นมาเราไม่กินเราปลูกเพื่อถวายพระเห็นทุกวันก็นึกว่าราปลูกเพื่อถวายพระอย่างนี้เป็นสังขารนุติกรรมฐานรวมความว่าสังขารนุติกรรมฐานให้ปฏิบัติตามที่แล้วมาถ้าวิธีปฏิบัติที่อย่างใดอย่างหนึ่งบรรดาเทนพุทธริษัท ถ้าวันไหนไม่ได้ทำวันไหนไม่ได้คิดถึงวันนั้นใจไม่สบายต้องทำหรือต้องคิดถึงใจจึงสบายอย่างนี้เถี่ยวมีชาใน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 สังขารนุติกรมฐานตามที่กล่าวมาแล้วทั้งหมดที่อย่างใดอย่างหนึ่งก็ตามในนุสติถ้าว่าท่านทำเป็นประจำชาตินี้ลงนรกไม่ได้ ถ้า,ถามตอบจะถามบอกว่าก็ทําบาปไว้เยอะทำไมจะลงนรกไม่ได้ก็ดูตัวอย่างสุปฏิทิตาที่ประบุตรท่านคนนี้ท่านทําบาปยิ่งกว่าเรามากวันดีไม่ละวันพระไม่เว้นไม่เคยยกมือไหว้ใครไม่แต่พระและไม่ยอมฟังเทศไม่ยอมใส่บาตรไม่ยอมทําบุญนึกประการทั้งปวง แต่พอก่อนจะตายนึกถึงพระพุทธเจ้าให้มาช่วยเหลือหน่อยเดียวเท่านั้นตายแล้วไปเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงสถิตบโลกได้ฟังเทศจาาพระพุทธเจ้าจบดาจเดียวในสมัยที่เป็นเทวดาได้ประสูดาบันคนนี้ท่านลงมาเกิดไม่ได้เกิดเป็นมนุษย์แล้วพุ่งลงอเวจีไปเลยแล้วในรกกุพขุมท่านเป็นหมดประวัติมีอยู่แล้วก็ไม่ต้องเล่าต่อ กลุความว่าทำอย่างนี้ได้ทุกคนท่านยับยั้งนรกในชาตินี้ได้แน่นอนตายคราวนี้ไม่ลงนรกแต่ว่าจะเอาทุกชาติยังไม่ได้เพราะยังไม่ครบเอาทุกชาติต้องส่งศินและกำหนดสิบให้บริสุทธิ์แต่กำลังใจพอแค่สินห้าก็อแค่ศินห้าถ้าควบกำหนดสิบได้ก็ควบเลยอาตมาคิดว่าควบเลยดีกว่าจิตเป็นสุขและมีความแน่นอน ก็ถ้าตอบว่าถ้าหากว่ามันมีมันควบมันปฏิบัติในศีลไม่ถนัดไม่มีพระจะสมาทานศีลไม่รู้จะขอศีลจากพระที่ไหนบ้านอยู่ไกลความจริงเรื่องศีลนิมรนดาท่านพุทธบริษัทไม่ต้องอาศัยพระเลยก็พระของท่านมีอยู่แล้วที่บ้านคือพระพุทธรูปและในใจของท่านก็มีพระและทั้งสามองค์คือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสง์ ที่ท่านึกถึงอยู่ทุกวันนี่นแน่นอนที่สุดพระที่มีลมให้ใจเขาออกต่ไม่แน่บางทีข้างนอกเป็นพระข้างในเป็นเปรตก็ได้ข้างนอกเป็นพระข้างในเป็นสัตว์นรกก็ได้ข้างนอกเป็นพระข้างในเป็นสัตว์ติฉัยก็ได้ข้างนอกเป็นพระข้างในเป็นมนุษย์ก็ได้เป็นคนก็ได้ข้างนอกเป็นพระข้างในเป็นเทวดาหรือพระก็ได้ บางท่านข้างนอกเป็นพระข้างในก็เป็นพระคือเป็นพระอาเดียเจา้ามันไม่แน่นักเอาให้แน่นอนจริงๆก็คือพระในใจของท่าน,ใ,น,ใ,นใจของท่านเวลาสมาทานก็สมาทานนึกถึงพระพุทธร,รูปที่บ้านของท่านศีลไม่มีแค่ศีลจริงๆไม่มีแค่สมาทานศีลอยู่ที่ตัวเว้นไม่ต้องสมาทานเลยก็ได้ เอาตั้งใจเว้นจริงๆว่าเราจะไม่ฆ่าสัตว์เราจะไม่ลักทรัพย์เราจะไม่ประพฤติผิดในกรรมเราจะไม่พูดมมสาวาตไม่พูดคำหยาบไม่พูดโยโยงส่งเสริมก็แตกเล่ากันไม่พูดวาจาที่ไร้ประโยชน์ไม่ดื่มสุราได้มีไรไม่คิดอยากได้ทรัพย์สมบัติของอุคคนใดมาเป็นเป็นสมบัติของตัวโดยไม่ชอบธรรมไม่คิดจองล้างจองผลาญทำร้ายบุคคนอื่น เราจะมีความเห็นถูกคือเชื่อพระพุทธเจ้าแน่นอนและปฏิบัติตามพระธรรมคำสั่งสอนของพระองค์โดยเฉพาะอย่างยิงย่งในสินห้าเด็กกำบนดสิบเอาวงแคบๆเท่านี้ก่อนเพียงเท่านี้แล้วท่านทำได้จริงสินมีก็ท่านแล้วไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลเนื่องว่าการถึงคนที่มีความจำเป็นต้องทำบาปก็มีญาติโยมพุทธบริษัทมากท่าน ที่มาเจริญระกรรมฐานที่วัดทําได้ดีด้วยสามารถได้ทิพกุญญาณไปเที่ยวสวรรค์ได้ไปเที่ยวพรทมโลกได้ไปเที่ยนิพพานได้แล้นิพพานเขาว่าไปเที่ยวไม่ได้เป็นเรื่องคนนั้นคนใดยังหนาแน่นโดยกิเลสคนนั้นไปเที่ยวไม่ได้นิพพานนิพพานเวลาที่จะไปต้องอารมใจสะอาดอย่างน้อยเวลานั้นใจจิตสะอาดเท่าประโสดาวันจึงเข้าเขตนิพพานได้ เอาเฉพาะเวลาที่เขาทำกันก็เหมือนกับว่าแว่นตาที่เราใส่เวลาไหนมันสกปรกมันก็มองไม่เห็นเวลาไหนเราขาดสะอาดแล้วก็มองเห็นชัดสำหรับบรรดาแต่พุทธบริษัทที่จะเรียนกรรมฐา,ามนก็เหมือนกันเวลาไหนจิตสะอาดที่สดุดเวลานั้นไปถึงเขตนิพพานได้กลับลงมามาันสกปรกใหม่นั่นเรื่องธรรมดาของจิต เวลาจะไปใช้เวลาเล็กน้อยนิดนิดครึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงสะอาดเวลานั้นแล้วก็ไปได้ใหม่นิ่นพพานนะไปได้ไม่เป็นไรก็รวมความว่าการปฏิบัติของเราบรรดาแทพุพธบริษัททั้งหลายถ้าคนตั้งใจจะทําความดีตัดสัญญาณทางสาราระการแต่มันตัดไม่ออกอาชีพจําเป็นยิงงย่งถึงเช่นทํานาทําไร่เป็นต้นต้องใช้ยาฆ่า,มาแมลง บางคนก็มีความจนบังคับต้องฆ่าสัตว์ฆ่าปลาหาเลี้ยงชีพยอย่างนี้ก็ยังสมาทานศีลได้เวลาใดที่จําเป็นต้องทําอย่างนั้นก็ทําไปตามประกอบอาชีพมันเปลีปย่ยนแปลงไม่ได้พระพุทธเจ้าไม่เคยตำหนิใครเวลาใดที่เลิกจากกิจนั้นทําใจสบายลืมอารมณ์นั้นเสียและปฏิบัติทุกอย่างตามที่กล่าวมาแล้วทั้งหมด คิดว่าตั้งแต่เวลานี้เป็นต้นไปถึงเวลาเท่านั้นเราจะไม่ละเมิดเดขาดแล้วก็ลืมบาปที่ทำมาแล้วถ้าจะให้ดีที่สุดเวลาบูชาพระนสมนเสร็จตอนนั้นเราทิศสุขสนให้กับ,บร,รดาสัตว์ทหลายที่ข้ามมาแล้วว่าขอให้เธอจะมาโมทนารับผลกุศลเช่นเดียวกับเราตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป และขอเธอทั้งหลายจงอโหอสิกรรมให้แกเราตั้งตั้งแต่วันนี้ไปจนกว่าจะเข้าพัน,นิพานเท่านี้หละบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านถ้าทําทุกวันกําลังใจจะเบาและอย่าลืมเมื่อเวลาใส่ข้าวหรือใส่สตังหรือจ่ายของอย่างจะปลูกต้นไม้หรือปลูกมะเขือพิกถวายพระสงฆ์เวลาลดน้ําสดวิรัตโยแล้วก็ถามหาลาบโดยทาอย่างนี้เป็นปกติ ไม่ชาแรงกายหาผักข้าปลาค้าสัตว์จะไม่มีกับท่านเพราะอะไรพระทรัพย์สินงของท่านมันมากพออยู่พอที่จะเว้นไม่ต้องทําอย่างนั้นสามารถจะประกอบอาชีพทรงตัวในแบบสบ,บายๆอาราบันดาธทรมพุทธบริษัททั้งหลายต้องพูดเร็วหน่อยเพราะเรื่องยาวเวลาน้อยการปฏิบัติแบบเบาๆอย่างนี้แต่มาขอยืนยันกับบรรดาธทรมพุทธบริษัท ถ้าทําประจําทุกวันท่านจะมีผลตามที่กล่าวมาแล้วอรบัรดาสาวกพระองค์สมเด็จพระปฏิบิตแก้วรีบพูดเกือบตายก็ยังเกือบจะไม่พอกับเวลาแต่เวลามันหมดเสแลนิบรรดาท่ามพุทธบริษัทก็ต้องขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนะมงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแดบ,บรรดาทรรมพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี